ยินดีต้อนรับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติการคูณของเลขยกกำลังกันนะครับ สมบัติการคูณเลขยกกำลังกันนะครับ เขาบอกว่าเมื่อ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ m และ n แทนจำนวนเต็มบวก นะก็จะได้ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n นะครับเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ซึ่งง่ายๆก็คือถ้าเกิดเลขยกกำลัง คูณกัน เลขยกกำลังคูณกันแล้วมีฐานเหมือนกันก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะครับ เมื่อนักเรียนรู้จักคุณสมบัติของเลขยกกำลังไปแล้วนะครับนักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับ ว่านักเรียนจะนำคุณสมบัติของเลขยกกำลังมาใช้อย่างไรนะครับตัวอย่างที่1เขาบอกว่าจงทำให้อยู่ในรูปสำเร็จ นะครับและเลขชี้กำลังต้องเป็นบวกด้วยนะครับมาดูข้อ1นะครับ4ยกกำลัง2คูณกับ4ยกกำลัง8และคูณด้วย4ยกกำลัง11นักเรียนสังเกตดูว่าเป็นไงฐานแต่ละตัวคือเลข4ทั้งหมดเลยนะครับฐานก็จะเหมือนกันดังนั้นเมื่อคุณสมบัติเขาบอกว่าถ้าเกิดเลขยกกำลัง คูณกัน มีฐานเหมือนกันก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับนักเรียนก็จับเป็นคู่ก่อนครับ ครูจะเอาคู่นี้ก่อนนะครับ4ยกกำลัง2คูณกับ4ยกกำลัง8ก็จะได้ออกมาเป็น4ยกกำลัง2บวก8เพราะฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันแล้วก็คูณด้วย4ยกกำลัง11นะครับ4ยกกำลัง2บวก8ได้4ยกกำลัง10คูณกับ4ยกกำลัง11นะครับ เห็นไหมนักเรียนลองดูครับบรรทัดนี้ ฐานก็ยังคงเหมือนกันคือฐานเป็นเลข4ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้ออกมาเป็น4ยกกำลัง10บวกกับ11นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นบรรทัดต่อนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น4ยกกำลัง21นะครับ4ยกกำลัง21ก็จะได้ออกมาเป็นเลขชี้กำลังเป็นบวก ข้อต่อไปนะครับ7ยกกำลัง12บวกคูณกับ7 7ในที่นี้นักเรียนเห็นเลขยกกำลังไหมครับว่าเลขยกกำลังของเขาเป็นอะไร เป็นอะไรเอ่ย เป็น1นะครับแต่เขาไม่นิยมเขียน นะครับเพราะค่าเท่าเดิม นะครับแล้วคูณด้วย7ยกกำลัง2นักเรียนก็จับเป็นคู่เหมือนเดิมครับ จะเป็นคู่7ยกกำลัง12คูณกับ7ยกกำลัง1ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้7ยกกำลัง12บวกกับ1นะครับแล้วก็คูณด้วย7ยกกำลัง2นะครับบรรทัดต่อมาบวกกันแล้ว7ยกกำลัง12บวกกับ1ได้7ยกกำลัง13นะครับแล้วก็ ดึง7ยกกำลัง2มาเหมือนเดิมนะครับเพราะเรายังไม่ได้ดำเนินการกับ7ยกกำลัง2นะครับนักเรียนสังเกตดูบรรทัดนี้นะครับ ฐานก็ยังคงเหมือนกันก็คือ ฐานเป็นเลข7เห็นไหมฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือ7ยกกำลัง13บวกกับ2ก็จะได้ออกมาเป็น7ยกกำลัง15นะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ 4a ยกกำลัง2คูณกับ 3a ยกกำลัง7นักเรียนสังเกตดูนะครับว่าตัวเลข4นี้ ไม่ได้ถูก ยกกำลัง2เพราะว่าไม่มีเครื่องหมายวงเล็บไว้นะครับจะถูกยกกำลังแค่ a ตัวเดียวนะครับคูณกับ 3a ยกกำลัง7 3ตัวนี้ก็ไม่ได้ถูกยกกำลัง7เพราะว่าไม่ได้ใส่เครื่องหมายวงเล็บไว้นะครับนักเรียนก็แยกออกมาเป็น4แยกก่อนนะครับจะได้ไม่งงว่า ตัวไหนถูกยกกำลัง2กันบ้างนะครับเลข4ไม่ได้ถูกยกกำลัง2ก็คือ4คูณด้วย a ยกกำลัง2เครื่องหมายคูณตัวนี้นะครับลอกมาเหมือนเดิมคูณด้วย3ทำอะไรกับ a ก็3คูณนะครับ3คูณ a ยกกำลัง7นะครับตัวนี้ ครูก็จะใส่วงเล็บให้ดูนะครับว่า พจน์นี้ นะครับ ใส่วงเล็บให้ดูว่า 4a ยกกำลัง2แยกออกมาเป็นได้4คูณ a ยกกำลัง2แล้วเครื่องหมายคูณนะครับแล้วก็ 3a ยกกำลัง7ก็แยกออกมาเป็น3คูณ a ยกกำลัง7นะครับจากนั้นนักเรียนดูนะครับว่า4กับ3เป็นตัวเลขที่สามารถคูณกันได้เลยนะครับนักเรียนก็ลอกมานะครับ4คูณ3จัดรูปให้มันสวยงามนะครับคูณด้วย a ยกกำลัง2แล้วก็คูณด้วย อันนี้นะครับ a ยกกำลัง2แล้วคูณด้วย a ยกกำลัง7นะครับจัดรูปบรรทัดนี้ก็คือการจัดรูปนั่นเองนะครับพอจัดเสร็จปุ๊บนักเรียนดูสิครับ4กับ3คูณกันได้อะไร4 3 12เครื่องหมายคูณลอกมาครับคูณด้วยเห็นไหม a ยกกำลัง2คูณกับ a ยกกำลัง7ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือ2บวกกับ7ก็จะได้12คูณกับ a ยกกำลัง9เพราะ2บวก7ได้9จากนั้นก็จัดรูปให้สวยงามครับ12คูณ a ยกกำลัง9ก็ได้ 12a ยกกำลัง9นะครับ ตัวอย่างต่อไปครับ27คูณ3ยกกำลัง5คูณกับ3นะครับ3ในที่นี้มีเลขชี้กำลังเป็นอะไร1โอเคครับ นักเรียนสังเกตดู3ยกกำลัง5คูณกับ3ฐานเหมือนกันนะครับ2ตัวนี้ฐานเหมือนกันแต่27ล่ะนักเรียนสามารถแปลง27ให้กลายเป็นฐาน3ได้ไหม ลองดูสิครับว่าถ้าเกิดเราจะทำให้กลายเป็นฐาน3เราก็ลองดู3คูณ3ได้อะไรครับได้9คูณกับอะไรครับ3ก็ได้เท่าไหร่27พอดี3คูณ3คูณ3ได้27ก็กลายออกมาเป็นเลขยกกำลังได้ ฐาน3ครับ3กี่ตัวครับ1 2 3 3ยกกำลัง3นะครับก็แปลง27กลายเป็น3ยกกำลัง3แล้วคูณด้วย3ยกกำลัง5แล้วก็คูณด้วย3นะมีเลขชี้กำลังเป็นอะไร1แต่เขาไม่ได้ยอมเขียนนะครับเพราะว่ามีค่าเท่าเดิมนะครับแต่นักเรียนต้องทำความเข้าใจว่า เขามีเลขชี้กำลังเป็น1นะครับ จากนั้น เห็นไหม ฐาน ทั้ง3ตัวเหมือนกันทั้งหมดนักเรียนก็ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันได้เลยบวกกันก็เลขชี้กำลังมีเลขอะไรบ้าง3บวกกับเลขอะไร5แล้วบวกกับเลขอะไร1ก็จะได้3ยกกำลัง3บวก5บวก1นะครับบวกกันก็จะได้ออกมาเป็น3ยกกำลัง9นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็จะสอนเพียงเท่านี้นะครับเมื่อนักเรียนดูคลิปการสอนของคุณครูเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดจาก ใบงานที่คุณครูแจกไปให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ